มาทำอย่างนี้เนี่ย
มึงอยู่บ่อวินอ่ะแถวเนี่ยเมื่อก่อนเขื่อนในใจหา
ฉันไม่ได้อยู่บ่อวินค่ะไม่ได้อยู่บ่อวินเนาะ
เออ เอามึงมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไง
ก็มาทำงานค่ะ
เออแล้วเดี๋ยวมึงจะโดน
โดนอะไรก่อน่
แค นี้มึงจะ
อะไร
ทำไม
ไม่ค่ะน้องน้องอย่า
ทำไม ทำไม
ทำไม
ฮะ
น้องค่ะ
เนี่ยคุณเป็นอะไร
ทำไม
อ่ะ
ฮะ
ไม่
คุณมีสิทธิ์จะทำอย่างนี้คะ
เออ
เราแจ้งแล้วว่ามัน
นี่มันที่ห้ามจอดเนาะเขาบอกว่าห้ามจอด
นี่มาคน กูบอกว่าจอดแป๊บเดียวเองกูมาซื้อเนี่ย
ก็จะไปรู้ด้วยปะล่ะก็หาที่จอดรถเองดิ
กูถามมึงไหม
ถามอะไรก็จอดรถไม่ได้นี่ก็พูดว่าไม่ได้
ไม่ พวกหนูบอกแล้วว่าตรงนี้มันจอดไม่ได้
เดี๋ยว เออ เดี๋ยวก่อน กูคนที่นี่นะเว้ย มึงอยากเจอไหมล่ะเดี๋ยวกูจะเอาพาพวกมากระทืบมึงทั้งหมดเลย
มาก็ลองดู
เออ
อุ้ยอุ้ย
อย่าไม่สั่นมึงเจอพ่อกูก่อน
มาแล้วของผ่าเลย ถามว่าจอดมอไซค์จอดตรงนี้ไหนอ่ะกูให้มาซื้อยาได้เอง
ไปแล้ว
เอารถไปซ่อมแล้วก็ยืมมอเตอร์ไซค์เข้าไปซื้อของที่โรบินสันเขาบอกว่ามีน้ำยาทำความสะอาดรถ แล้วผมก็วน หาที่จอดมอเตอร์ไซค์มันหามันไม่รู้จะจอดตรงไหนเพราะปกติเอารถยนต์ไปจอดอย่างเดียว ผมก็ไปจอดถามน้องเขาว่าโทษครับไอ้ที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ไหน เขาบอกไม่รู้หาเอาเองเอาวะจะไปจอดตรงไหนผมก็เลยเอาจอดไปจอดตรงแอบตรงนั้นเพื่อไปซื้อของแป๊บเดียว พอไปซื้อของรถไปล็อกล้อ ผมก็ว่าก็ฝากแป๊บเดียวเองทำไมต้องล็อกล้อ เนี่ยคือแต่น้องเขา น่าจะพูดอะไรแรงหน่อยผมก็เลย โมโหขึ้นมา
ครับ
ครับแต่แค่นั้นนะเขาทะเลาะกันใช้ปากเสียงกันแค่นั้นแหละ
แล้วพี่ได้กล่าวอ้างอะไรไหม
ไม่ได้อ้างเลยครับผมไม่ได้อ้างเลย รู้ว่าน้องเขาถ่ายคลิปถามว่าผมว่าเอ้ยผมไปดูตรงนี้ไม่ใช่นะคือ เราก็บอกว่าคุณอยู่บ่อวินอ่ะคุณไม่มีน้ำใจ แถวนี้เมื่อก่อนเขื่อนจะตายหาบอกเราก็พูดอย่างนี้ครับ แล้วก็คือมันเถียงกันแล้วแหละตอนนั้นนะ แล้วแต่ก็จะเขาถ่ายยุคถ่ายที่อยู่ผมก็จะเข้าไปเอาโทรศัพท์ว่าคุณอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ถึงตัวเขาแต่เสร็จแล้วผมก็ รปภเข้ามาเอา ไขกุญแจรถให้อ้างครับผม
อ๋อ
ว่าจะกล่าวอ้างเลยครับ
ครับนะ
แต่เราไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะกล่าวอ้างหมด
ไอ้ทางของโรบินสันนะตรงนั้นจอดได้ไหมครับ
จอดไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นที่ห้ามจอดของทางห้าง
ใช่ใช่เขารู้ แต่เราอ่ะคือผมเข้าใจผมแต่ผมหาที่จอดไม่ได้แต่
ค่ะ ใช่
ในความที่คิดว่าเออผมจอดแป๊บเดียวไปซื้อของแป๊บเดียวแล้วลงรีบลงมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับครับก็ไอ้นั่นก็ผมก็ผิดผมขอโทษ แต่คือทางพนักงานของโรบินสันใช่ไหมคือพี่ลานจอดรถอยู่ใต้ถุนนะ อันนั้นผมก็จะไปจอดเข้าใจไหม
พอดีว่าน้องทางซูฟารีที่เขามาเช่าพื้นที่ทางโรบินสันอยู่เขาไม่ทราบว่าลานจอดรถอยู่ตรงไหนก็เลยไม่ได้
อ๋อ แล้วก็น่าจะพูดดีๆว่า
แนะนำพื้นที่ค่ะ
ไม่รู้หาเอาเอง เราก็เลยหาตรงไหนวะก็จอดตรงนี้แหละ
เป็นเหมือนบูธอีเวนต์บูธหนึ่งที่มาเช่าพื้นที่ของทางโรบินสันอยู่ค่ะน้องเขาก็เลยไม่ทราบว่าพื้นที่ของเราอ่ะอยู่จอดอยู่ตรงไหนก็เลยไม่ได้แนะนำพื้นที่เขาไป
อ๋อครับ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  ครับ